นี่ก็จะอายเนาะ
ครับปู่
ไม่เนาะ มันจะอาย นี่มาแล้วว่าพอใจพอใจอยู่เลย
<laughs> ครับ
มันทำอย่างก็ไปมาก็จะ แล้วก็ไป
ครับ ไฟอันนี้มันกว้างกว่า
เออก็
ครับผม ครับครับ เมื่อวานฝนตกแห้งเนาะปู่
ไม่เอาผมว่าเนี่ย
ครับ จะนำออกบ่อหมดเลยเนี่ย
คือนี่ก็กันตอนช่วงทุ่มก็
ไร
โอ้ปวดท้อง
อ๋อ
มันเท่าไหร่แล้วว่า
ครับ
ไม่คนลึกหลุมลึกหลุม
ฝนตก
เออคนลึกหลุม
ครับ
คือผมไม่บอกเขาเขา ทำเสียงนี้โอ้ คนที่หลงหลงนั่นนะ คนทับทาง
ครับ
ไม่หลับ
แต่ทางนี้ทางดีกว่าถ้ำแต่งนะ ถ้ำแต่งขี้ตมหลาย
เป็น มันเป็นขี้ตม
ที่ตอนไปก็ทันหัก ก็ทันล้ม บ้านมา มืดตื้อ
<laughs> บ้านมามืดตื้อ
มันคนหักทับ
ครับฝน
คนเลย
ครับ
ไว้นั่นต้นนาที่คนแก่นว่า เบิ่งคลิปเบิ่ง มันจะจับยามมีเช้าก็อยู่ไปอยู่ลำบาก
ครับ
มันก็เข้าไปให้เราว่า นี่คงไม่
อ๋อครับ
มานี่ละมานี่ละอย่างว่า เบิ่งยามเบิ่งที่เช้า
ครับ
บอกว่ากันเลย
ครับ
เดี๋ยวมาถวาย
อ๋อเพิ่นเอาเทียนเข้าพรรษามาถวาย ครับผม
ดูคนแก่นเป็นเบิ่งที่ตรงนี้
ครับ
เรียน รูดอนเมื่อวานนี่ก็เบิกเลย
ครับ
หลาย
ครับ คนหลาย
อืม
<laughs> ครับคนหลาย ครับ เนาะอยู่อุดรเพิ่นก็เบิ่งบ่
ผมบอกอยู่
ครับ
เมื่อเช้านี่ก็เบิกเงิน เออแล้วก็จะเอาเทียนมาทอด
อ๋อ
อยู่อันบางสั้น
ครับ มื้อนี้ก็มาดามสกลเพิ่นว่าสิมาอยู่ปู่ ครับ
ว่าผมไปอยู่แต่ไม่ได้
ครับ เพิ่นว่างานหลายเพิ่นว่าแล่นหน้าแล่นหลังอยู่เพิ่นว่ามื้อนี้สิ ไปหา หลวงตาเด้อเพิ่นว่า ครับ
ว่าเรามาแล้วมันไม่ได้ไปหา
ครับ
ว่าว่าอยู่อันรถไฟเหรอ
ครับ
ลงฟ้าเว้ยไป ไม่ได้ถามเนี่ย
จักนี่ว่ะครับผม
เราไม่ได้บอกว่า
เออ
มันเยอะ
เอาเพิ่นบ่ได้มาบ่จ๊ะปู่
รถไฟอ่ะ
ครับ
ไม่เห็นด้วยกัน
เอา เมื่อเมื่อก่อนน่ะผมเห็นเพิ่นโพสต์อยู่ว่า อ่าเตรียมต่อเตรียมของไปถวายอ่าหลวงปู่ ผมว่าเออว่าโยมฝ้ายมาเนาะผมว่าเออ
ล็อกหมดเลย
หลังจากที่มาจากอัน นี่แหละอุดรนะครับ
เมื่อมาก็มามามันเยอะ มันก็มันมามันพัก
ครับ
รู้ดอนมันก็ไม่ได้บอกเลย
ครับ แม้นมื้อไปอุดรก็บ่ได้บอกเพิ่นผมก็นึกว่า
บอกเลย
ทาง เพิ่นรู้จัก เพราะว่าโพสต์ลงเฟซลงหยังอยู่สุริยาเพิ่นก็โพสต์อยู่ครับ
นั่นน่ะรู้อยู่เนาะ
ครับเพิ่นท่านรู้อยู่ครับผม ครับ โอเค เดินเดินเดินก่อน เดี๋ยวผมไปเอาโทรศัพท์
ยังปูหลงบ่ ปูหลง เห็นหัวล้น หลงบ่หลงบ่หลง
เอาฝากฝากก่อนโพะโพะฝากในแป๊บนึง เออไปเอาโทรศัพท์
ยังกับปู